ริยพินโย พันตำรวจโทพิษณุเกิดทอง คุณวิโรจน์รัตนสำอาง พระสมพงษ์ติตะสีโล พระเวดิกาเฉลาธีระธรรมโม ด็อกเตอร์ศรีนวลคำดี โยมเข้าไปตามลำดับเลยนะแซงคิวได้เลยไม่เป็นไรถ้ามีชื่อแล้ว คุณสมจิตช่างมนและครอบครัว คุณอัมพันธ์แสบสวัสดิ์ ครอบครัวคุณพ่อวิชัยคุณแม่สังเวียนใจใหญ่ คุณสารพีช่างมนและครอบครัว บริษัทนิวห้วยขวางแก๊ส ครอบครัวพ่อสวัยแม่เมียนเด่นยอด คุณอนุชารัตนสำอาง คุณสมใจคุณมาลัยทิพย์บำรุง ครอบครัวบ้านจงถนอม ครอบครัวลุงปรางป้าสำรองศรีปาน คุณอารีวัน
รับเสร็จแล้วมาทางนี้เลยครับ
นาวัฒนถาวรและครอบครัว
มาทางนี้เลย
คุณพนิดาเจริญผลและครอบครัว คุณสันติหนีปาและครอบครัว คุณสนิทพุ่มจิน พันตำรวจเอกสุรศักดิ์ลาวานิสุข
ลุงอินลุงอินลุงอินหลบหน่อยครับเพราะว่ามันถ่ายรูปไม่ได้
คุณจรูนสวราวัฒน์ คุณสุวีอุทิศ คุณสมปองเหมาวัน คุณสำเนียงอู่มั่น คุณภูสินอู่มั่น คุณเมียนโนนแต่สวัสดิ์ไปแล้วนะดรบุญมีเนนย่อ คุณรังสรรค์แขประเสริฐนะตามรายชื่อนี้นะ ที่ประกาศนำไปก็ไปรับของที่ระลึก จากท่านพระครูอาทรกิจจานุกิจและท่านใด
ออกมาทางนี้เลยครับ
ท่านใดจะมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล วันเกิดของท่านเจ้าอาวาสด้วยหลายท่านไม่ทราบ เพราะท่านไม่ได้ประกาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยนิดถอยถอยถอย
ท่านเกิดวันนี้ เป็นที่น่าอนุโมทนานะคณะอุบาสกอุบาสิกา วัดกุลทีรุทธารามกำลังจะเข้าถวายมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคลครบสี่รอบ สี่สิบแปดปีท่านเจ้าอาวาส ขออนุโมทนานะคณะอุบาสกอุบาสิกาแห่งวัดกุลทีรุทธาราม กำลังจะเข้าถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล สี่สิบแปดปี หลายท่านมาโดยไม่ทราบมาก่อนว่าวันเกิดเจ้าวาดพอทราบแล้วมุทิตาทันนะโยมนะ เพราะว่าท่าน ท่านไม่ได้จัดงานวันเกิดท่านจัดงานสมโภช แต่ว่าพระหลายรูปพระเถระเถระก็ทราบกันด้วยทราบอยู่แล้วว่าท่านเกิดในวันนี้เพราะว่าคนเราเกิดนั้น เกิดแล้ววันไหนก็วันนั้นเปลี่ยนวันเกิดไม่ได้นะ เหมือนกับเราเลือกวันตายวันตายเราก็เลือกไม่ได้ วันเกิดมาเกิดแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้เกิดแล้วเกิดเลยนะ ดังนั้นท่านเกิดมาสิบเอ็ดธันวาของทุกปี เอาละ ขอให้ท่านทั้งหลายนะ สัพพโศกโรคร้ายให้หายหมด เกียรติยศทองตั้งบัลลังก์ขวัญ เกียรติศักดิ์ภูลเพิ่มเสริมชีวัน ส่งสุขสันต์วันดีทุกปีเถิด ปรมกรบัญชาสุรารัตน์ จตุราภักดิ์องค์อินเทพอินวิจิตร เทพธรณินทรบททศทิศ โปรดนิมิตลิขิตพรบวรชัย ก็จากท่านโยมซองอยู่ตรงนั้นพอดีเลย นั่นแหละจ้ะ ถ้าดีแล้วโยมถามว่าพระอาจารย์มีซองไหมถ้าถามว่าพระพระมีลูกซองไหมซองมีลูกไหมเอาโยมยุ่งเลย อนุโมทนานะ หลายท่าน ซองมีบริการซองได้เลยนะ พอทราบข่าวมงคลอยากจะบริการเจ้าวาดเจริญพรเชิญเลย อนุโมทนาชื่นชมยินดีกับทุกท่านทุกคนนะ และวันนี้ อย่าลืม วันนี้อย่าลืม วันนี้วันสิ้นปี สามทุ่มเป็นต้นไป สามทุ่มเป็นต้นไปมีพิธีห่มผ้าแดงถวายพระมหาเจดีย์ และบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ตอนเก้าโมงนั้นผู้ใหญ่องค์เป็นประธาน แต่เป็นปฐม ห่มผ้าแดง แต่เวลาสามทุ่มจะเป็นเวลาของพวกเรา
ยืนยืนเข้าไปเลยนะครับยืนเลยครับออกทางนี้นะครับ
นอกจากเราได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลบันทึกจารึกตระกูล ไว้ในผ้าแดงแล้ว ค่ำวันนี้สามทุ่ม มาห่มผ้าแดงกัน ปากกาปากกาของวัดนี้ ซองของของวัดนี้ ถวายก็ถวายที่องค์โน้นไม่ต้องถวายองค์นี้ <laughs> ถวายเจ้าวาดนะโยมถวายเจ้าวาด วันเกิดท่านวันนี้สี่สิบแปด ครบสี่รอบนะ อ่าขออนุโมทนาอาเสร็จแล้วโยมไป ไปที่ศาลาการประเรียน อาเสร็จแล้วโยมแม่โยมไปชมเสียงอีกแล้ว อนุโมทนานะโยมนะขอให้โยมสุขภาพร่างกายแข็งแรง เสร็จแล้วโยมไปทานข้าวที่ศาลาการประเรียนชั้นล่าง ชั้นสองไม่ต้องไปชั้นสองไม่มีอะไรนะโยมนะ มีเลี้ยงชั้นล่างเป็นโต๊ะจีน โต๊ะจีนอาหารจีน อาเชิญนะทุกท่านทุกคนที่อยู่ในอุโบสถนี้ไปรับประทานอาหาร ที่ศาลาการประเรียน สามทุ่มมาห่มผ้าแดง สี่ทุ่มสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามคืน ถ้ามีคนมาทักมาถามว่า สวดมนต์ ได้อะไร สวดมนต์ดียังไง เหมือนบางคนแม่มาถามได้ทำชั่วทั้งปีสวดมนต์ข้ามปีวันเดียวหายเลยไหม การทำความดีก็คือความดีเฉพาะตน ทางชั่วชั่วก็ประทานผลเฉพาะตัว เอามาหักมาล้างกันไม่ได้ ทำชั่วทำแล้วก็รับผล ทำดีๆก็ประทานตน ให้เป็นคนที่มีมงคลแก่ชีวิต ดังนั้นเนี่ย แม้จะเป็นวันเดียวแต่เป็นวันดีวันสิ้นปีต้อนรับปีใหม่ เราก็สวดมนต์อวยพรไป
ท่านจะไปฉันนะ
อวยพรอวยชัยที่ตัวเรา ดังนั้นท่านญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน สวดมนต์ดี ไม่มีโทษ ใครที่โกรธก็ใจเย็นหายโกรธได้เพราะอานุภาพแห่งมนต์ มนต์นั้นมีอานิสงส์มาก พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้สวด
ไม่เป็นไรครับ
เมื่อสวดแล้วก็จะเป็นมงคลป้องกันอันตราย นี่เป็นเรียกว่าเป็นพระปริตเป็นบทที่ควรสวด มีประโยชน์ทั้งในปัจจุบัน และก็มีประโยชน์ทั้งในอนาคตเกิดประโยชน์นี่เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ เมื่อนั้นพระองค์ทรงมีพระพุทธดำรัสว่า เธอจงเจริญพุทธานุสติภาวนาที่